ครับกราบสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่า มื้อนี้ สิพาพี่น้องมากินอาหารสิงโตพี่น้อง นี่ครับตั้งหน้านี่ จุเนื้อพี่น้อง ที่ผมได้บอกพี่น้องว่าไว้อีกคลิปก่อนนั่นแหละคลิปที่ผมลงนั่นนะครับ จุเนื้อครับอันนี้แจ่วเด้อพี่น้องผมเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้อง เลยบ่ได้เฮ็ดแจ่วสู่พี่น้องเบิ่งเด้อก็เฮ็ดสูตรเก่าผมนั่นล่ะ เดี๋ยวผมชิมมันก่อน แซ่บคือเก่า แจ่วขมคือเก่าพี่น้อง ยังบ่ทันซอยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอซอยแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ เบิ่งไปยาวๆเลยครับ บ่ต้องอิหยังมากมาย นี่ถ้าว่าบ่เชื่อ นี่เลือดครับแต่ว่าบ่ดูดดอก <laughs> ว่าเป็นซี่อุ๋ยว่าสิดูดเลือดเนาะพี่น้อง ผักก็มี ผักกาดครับ แล้วก็ ใบ บีปลาคอหรือใบเบี้ยไอ้เพียฟ้านที่เขาว่าน่ะพี่น้อง แล้วก็ผักอันอิหยังล่ะเขาว่านี่กินกับลาบงัวผักอันเก่าที่ผมกินกับจุเนื้อในคลิปก่อนนะครับนี่ พี่น้อง แซ่บอันนี้แซ่บยอมรับว่าแซ่บอีหลีนี่ไปกินเด้อถือกันว่าปีกับกีตาร์พี่น้องเอ้ยความถือกันนั่น นะเดี๋ยวผมขออนุญาตหั่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายออกพี่น้อง เอาบ่ถือว่าหั่น เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากขยับจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตับเหนียวเป็นสองตอนถ้าตอนเดียวเขาสิว่าโพดโพ เนื้อนี่มันจะมีติดมันนำเด้อพี่น้อง นี่ครับ บ่หั่นอันนี้ โอ้ย มันสิมีติดมันนำครับ บ่ได้ซื้อมาหลายพี่น้องซื้อมามื้อนั้นก็กินบ่หมดผมก็เลยซื้อมาบ่หลายเมียเราสั่งให้ อันนี้หั่นตัดเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาใหญ่เลยขอมันสิเบิ่งคลิปเต็มไปเลยพี่น้องว่าต้อง ลีลาบ่ต้องอิหยังไป พี่น้องเบิ่งเต็มๆไปเลยครับ เอ้ย โพดโพบักโป้งบักแตงพี่น้องเอ้ยพุ่น เดี๋ยวผมหาเส้นมาก่อน มันต้องหั่นตัดตัวพี่น้องอย่าไปหั่น ตามเส้นมันได้เนื้ออย่าไปหั่นตามเส้นมันคือ มันหยาบครับพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นอยู่เนาะ เอาอีกก่อนพี่น้อง กินแล้วก็จังหั่นใหม่กินบ่หมดกินอิ่มก็ได้นะพี่น้องเด้อ นี่ครับเนื้อ ผมซื้อมาบ่หลายดอก ซื้อมาหลายมันก็กินบ่หมดเนาะแม่ก็บ่กินนำ ผมก็เลยเข้าคลิปผู้เดียว นี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็กระเทียม ข้างหน้าเอา จุเนื้อมา นี่ครับต้นหอมก็มี แล้วก็ หอมปีครับ หอมปีพี่น้องไปนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เติมกันไปเลยแล้วก็ หอม สะระแหน่ครับ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วเนาะ เอา บ่บอกอะไรพี่น้อง เขาฮ้อนเมียเราหนึ่งไห้บ่หั่น เราเฮ็ดเพื่อลูกเราดีคือหยังเด้นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ แสงมันเข้าคักบ่พี่น้อง ผมหวานบ่เข้านะผมก็หาแนวบังไว้อยู่ เอา นี่ล่ะนี่เห็นชัดกันไปเลยพี่น้อง เนื้องามพี่น้องเบิ่งในกล่องอาจสิกล่องผม มันราคาถูกเนาะครับมันบ่ราคามันก็สิบ่ อันนี้คือของผู้อื่นเนาะครับพี่น้อง แต่คอยเบิ่งคอยพิจารณากันไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่เบิ่งคำ เขาพี่ มาเด้อครับก่อนที่กินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะเอ้าบ่บอกหลายดอกหลายนาทีแล้ว ก่อนอื่นก็เอาเนื้อครับ เนื้อกับ กันเทียหน้าเนาะพี่น้อง นี่ โอ้ยเกียวแม่ เป็นตาสดดีพี่น้องเอ้ย คุณครับพี่น้อง เอาหนึ่งเบื้องก่อน แซ่บเสยพี่น้อง นี่ครับ ทำยังไงไปเลย อาจจะยินเสียงเล็กหน่อยนำด้วยครับให้เจ้ามันเล็กหน่อยหยอกกัน เรื่องหากัน บ้านเฮาตับมันบ่หลายหรอกพี่น้อง นี่นิดเดียวหนึ่งในท้องก่อนหนึ่ง บักเก้กาบักดินไหมพี่น้อง ปัง ครับไปเลย อย่าไปย่านที่กระตึกนะพี่น้องมันเกิดรุ่นเฮาดอก ขอแซ่บครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จดแก้ว ขมเอ้ย แซ่บอีครับ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่แหละอาหาร สุดยอดขึ้นจุเนื้อนี่แหละครับ โอ้ยเนาะ นี่พี่น้องว่าเบิ่งไกลๆเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องไม่บักแข้งแล้วไหมครับ บักเกลือพวก โอ้ยเสียพี่น้องถือมัน หนังหยำปุ๊ปุ๊ดี ใส่ละอันนั้น นี่ครับอันกระเพาะมันนี่หน่อยนึง พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> ผมบ่เว้าอยู่หรอก บางคนก็ว่าผมเว้าดุ ผมก็เลยบ่เว้า กินอย่างเดียว แม่เราบ่ค่อยมักว่าสัญญาณเนาะ งัวมันเป็นอันนี้เนาะครับ แซ่บพี่น้องใบอัน ไผมีไปลองหามันก็กินเด้อ กับลาบงัว ขอกินมือพี่น้อง เบิ่นซองพี่น้องมึงเลยนี่ ไป คุยไปเลย บ่ต้องแพงเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ส่วนเนื้องามๆพี่น้อง ขุยลงเลย นี่ฟังฟ้าฟังไฟไป เผ็ดบางดินไหมพี่น้อง เอามันเหมือนเลยคลิปนี้ ตัวนี้งุ่มใส่ไป โอ้ย เอาเนื้อห่อตับตัวนี้ ครับ เผ็ดครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นผงไว้ทั้งในจังซี่พี่น้อง ขุยมัน แก้วเต็มๆบ่ต้องทางอ้อมเข้าทางตรงไปเลยพี่น้อง ตับพี่น้องข้ามไปถ่าย แค่คำอยู่พี่น้อง ขออนุญาตด้วยพี่น้องเลยเปิดพัดลม โอ้ย แซ่บพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ ใหญ่ผมดูดเด้อ <laughs> บ่แม่นซีอุ๋ยเด้อนี่ แจ่วเต็มถ้วยพี่น้อง ยังส่ำนี้เลย แซ่บ เดี๋ยวนี้ยอมรับว่าแซ่บอีหลี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวนำเด้อครับ ผู้ทั้ง ติดตามผม และบ่ติดตามผม ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจาก โรคโควิดนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ